แข็งแรงทนทานครับ ราคาคนไทยคุณภาพ
I'm just three weeks out of a heartache, getting back into my skin.
ระดับโลกเลยนะครับเนี่ย ส่งออกเมืองนอกด้วยครับ
Singing along to some stupid song about him and her and us and them.
โลโก้นี้นะครับ
Living my life in the moment,
อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาราคา กันเอง
breathing in nice and slow.
เออ
The windows all rolled down, and a favorite song coming over that radio.
หนังนี่หุ้มมาอย่างดีนะฮะเนี่ย เวลา ไปชนอะไรเนี่ยพี่เขารับทำใหม่ให้นะครับซ่อมบำรุงให้นะครับ ปิ๊บ
I thought this day would never get here.
ไปตกไปล้ม บุบมา
Feels good to let go.
เปิดให้ดู
Got the wind in my hair
ใส่ของได้เยอะ
and a boy on my mind.
ครับ ส่วนมากผม จะเก็บพวกอุปกรณ์ถ่ายภาพก็เวลาออกท่องเที่ยว
Thinking about you is lonely business. Getting over that one day at a time.
พวกโดรนพวก
Got the sun in my heart
อะไรนะครับ พวกอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์
and it's so warm inside.
สอง หมื่นกว่านะ
You gave me too many days of sorrow, baby.
ครับติดต่อพี่เขาได้ ทั้งชุดเลยครับ
I gotta kiss you goodbye.
งานพี่แกละเอียด นะครับ handmade
I gotta kiss you goodbye. Ooh, time ain't the quickest healer, but I'm getting me back to me. I've heard you talk about us, and that's just your version of history. Well, that's okay, 'cause I can take it. I'm a grown-up girl, yeah.
สวยงามครับ
No, got a thousand tears behind me now, and a favorite song coming over that radio. I thought this day would never happen. Feels good to let go. Got the wind in my hair and a boy on my mind. Thinking about you is lonely business. Getting over that one day at a time. Got the sun in my heart
เวลาจะปิดก็ง่ายนะครับ
and it's so warm inside.
ตัวล็อกง่ายสะดวกพี่เขา แถมกุญแจแถมน็อตมาให้เยอะเลย
You gave me too many days of sorrow, baby.
น็อตเหลือครับน็อตเหลือ <laughs> ปิดง่ายครับ
Gotta kiss you goodbye.
ปลดล็อกไวนะครับปลดล็อกไว
Gonna kiss you goodbye.
สองจุด ตรงนี้จะเปิดได้สองที่นะครับ เปิดได้สองที่
Kiss away the part of me that never let you go.
โลโก้นี้เลย นะครับโลโก้นี้เลย
Kiss away the face that I remember.
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ครับ
I wish that I could say the things I never let you know.
สาม เดือนนะครับกว่าจะได้ครับ เพราะไม่รีบ
Not keep it all inside of me forever.
คิวพี่แกเยอะครับ สั่งไว้ก่อนครับ
Ooh, I'm just three weeks out of a heartache, breathing in nice and slow.
โอเค ครับเดี๋ยวยังไงก็
Got the windows all rolled down,
จะมารีวิวให้ ดูครับการใช้งานยาวๆนะครับ ติดต่อ
and a favorite song coming over that radio.
Thought this day would never get here. Feels good
เข้ากับรถเลยครับ crash bar อีกหน่อยพี่เขาก็จะทำนะครับไอ้นี่ทั้งชุดทั้ง rack เลยครับเนี่ย ตัวต่อพี่ให้เขาให้มาตัวต่อ เดี๋ยวดูในรีวิวได้ครับ ดูในเพจแกก็ได้ ทั้งชุด ทั้งชุดให้มาหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งน็อตทั้งอะไร สองหมื่นกว่านะครับสองหมื่นกว่าลองลองคุยพี่เขาดูพี่เขามีราคากลางเขาอยู่ครับ ต่อลงกันได้ครับนิดหน่อย
I gotta kiss you goodbye.
โอเคนะครับไว้เป็นแนวทางครับเพื่อนๆ
Kiss you goodbye. I'm just three weeks out of a heartache, getting back into my skin. Singing along to some stupid song about him and her and us and them, living my life.
อ่าสวัสดีครับวันนี้จะมาติดปิ๊บต่อครับปิ๊บต่อสมคำล่ำเลยครับ คนเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม โอ้มาสั่งตรงจากสมุทรสาครเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห หนาสองจุดสองจุดห้ามิลนะครับ ปี๊บไทยแข็งแกร่งที่สุด บุบแล้วก็มาเปลี่ยนได้นะครับ วันนี้จะมาติด V-Strom หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดี อี นะครับ
And it's so warm inside. You gave me too many days of sorrow, baby. I gotta kiss you goodbye.
อ่าตัวนี้ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่น
I gotta kiss you
ตรงรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการติดให้ดูนะครับ จากร้านพี่หนุ่มนะครับต่อสมุทรสาครครับ
The quickest healer, but I'm getting me back to me.
อันนี้ต้องต้องถอดอันนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อน
Your version of history. Well, that's okay, 'cause I can take it. I'm a grown
ไอ้ต่างจังหวัดก็สั่งมาติดได้นะครับนี่ครับติดง่ายครับตรงรุ่นครับ เราต้องเข้าไปดูในเพจ ไม่ใช่ว่าสั่งกันจะได้ปุ๊บนะครับโอ้โหสั่งนี่หลายเดือนแล้วครับคิวเยอะครับร้านพี่เขา แกทำส่งเมืองนอกด้วยนะแต่ไม่รู้แกไม่บอกว่าประเทศอะไร
Thinking about you is lonely business. Getting over that one day at a time.
V-Strom รถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ได้ทุกรุ่น
And it's so warm inside.
เดี๋ยวลองไปดูในเพจดูนะครับ
Too many days of sorrow.
นี่ต้องออกก่อน
Gotta kiss you goodbye.
อันนี้ต้องมีตัวเสริมนะครับตัวเสริม
Gotta
เสริมเหล็กเสริมเหล็กยึดน็อต ตรงรุ่นตรงรุ่น อ่ารุ่น ดี อี กับ เอ็ก ที นี่ใส่ของกันได้นะครับ ตัวเดียวกันท้าย เนี่ยอุปกรณ์ จะประมาณนี้ครับ อันนี้จะใส่ใต้ ใต้นี้อีกทีแล้วก็ใส่บูท โอเคแล้วก็มีจะมีปี๊บใส่ข้างบนแล้วปี๊บข้าง โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับติดตั้งเสร็จ รีวิวง่ายๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ไอ ของหกห้าศูนย์ก็จะทำหลบท่อก็ได้นะพี่แกทำให้อยู่นะครับ V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็ก ที อ่ามาดูปี๊บภายในหน่อยก็ได้นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ากุมาอย่างดีนะครับแถมกุญแจ ปี๊บข้างไม่ได้เอามานะเพราะว่าไม่สะดวกเอามาเดี๋ยวติดให้ดูครับ นานๆจะได้รีวิวปี๊บคุณภาพสักทีหนึ่ง พี่เขากระทืบยังไงก็ไม่บุบอ่ะ อยู่ในรีวิวพี่เขาแล้วครับเพจ <laughs> บุบพี่เขาดูแลให้นะซ่อมให้นะครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวจะช่วยพี่เต่า ถอดถือน็อตกันนะครับ อันนี้ก็น็อตอุปกรณ์พี่ให้มาครบชุดนะครับพี่หนุ่มให้มา ร้านต่อ ไอตัวนี้ต้องใส่ท้ายๆนะครับเนี่ย อันนี้ต้องใส่ท้ายๆมันเป็นรูนี่ สองอัน
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ เขาติดมาหลายคันแล้วครับมันจะพอดีกันเลย น็อต โอเคครับ
The windows all rolled down, and a favorite song coming over that radio. I thought this day would never get here.
ตัวเสริมครับตัวเสริม เดี๋ยวต้องใส่น็อตตรงนี้ครับเนี่ย มาตรงนี้อีก อันนี้ต้องขันหลวมๆไว้ก่อนนะครับพี่หนุ่มบอกขันหลวมๆไว้ใส่สองตัวนี้ก่อนแล้วก็มาใส่อีกสองตัวนี้ ห้าจุดสี่เคนะครับเนี่ยความละเอียด
เปลี่ยนน็อตใหม่ เช้าน็อตเดิมนะ
อืม
น็อต ตีหน่อยไหมน็อตให้มาไม่สวย
อืม มีแหวนรองป่ะไม่มี ได้อ่ะ
But I'm getting me back to me.
อืม
I've heard you talk about us,
สวยงามตามท้องเรื่องครับ ราคานี่ประมาณสองหมื่นกว่านะครับเนี่ยหมดชุดเนี่ย ถ้า ถ้าคู่นี่รวมแล้วก็ประมาณหมื่นแปดว่ะต้องไปคุยกับพี่เขาเองครับราคานี่ ต่อรองกันได้นิดนึงครับลงมาครับ ไปดูในเพจเลยครับในเพจ ต่อ
In my hair and a
ช่วงนี้มอเตอร์โชว์เลย
Thinking about you is lonely business.
อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับติดนี่ใกล้เสร็จละ ไป
Got the sun in my
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
and it's so warm inside. You gave me too many days of sorrow, baby. Gotta kiss you goodbye.
พี่เขาทำดีนะทนุถนอมสีน่าดูนะครับเนี่ยกว่าสีเป็นร้อยครับรถใหม่ <laughs>
Kiss away the part of me that
มอเตอร์โชว์ก็รถกระหน่ำเหมือนกันนะครับตัวแปดร้อยรถแปดหมื่นนะครับ ยุควอชเชอร์ อ่ะโอเคแล้วใส่อาจจะยากๆนิดหน่อยแต่ใส่ได้ครับ ใหม่ๆไม่ชินครับ
ต่อให้ให้น็อตมาเผื่อ
ร้านต่อให้น็อตมาเกินครับต้องเอาทิ้งนะครับเนี่ย ให้น็อตมาเกินครับเนี่ยพี่ก็บอกว่าต้องเอาทิ้งอ่ะ
Got the windows
โอเคครับเดี๋ยวจะติดให้ดูนะครับ
And our favorite
แข็งแรงแน่นอนไม่ผิดหวังครับร้านต่อ
I thought this day
อ่าตอนนี้ใส่ครับมืดหน่อยครับเนี่ย
feels good to let
ติดประมาณสี่สิบห้าครึ่งชั่วโมงครับสี่ห้านาทีนะมั้งเนี่ยสี่ห้านาทีประมาณสี่ห้านาที
Thinking about you is lonely business.
อืม
Getting over that one day at a time.
ตรงนี้เข้าเปล่า อ่าโอเค
And it's so warm inside. You gave me too many days of sorrow, baby. I gotta kiss you goodbye.
อ่าโอเคครับสวยงาม
I gotta kiss.
ตอนนี้ก็ขันให้แน่นนะครับมืดหน่อย กี่ปอนด์ครับกี่ปอนด์ดีครับนี่ สามสิบปอนด์เอาอยู่ครับ
I'm just three weeks
โอเคใส่ปี๊บสวยงามดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวท่องเที่ยวให้ทริปเหนือครับทริปเหนือ
Singing along to some stupid song about him and her and us and them.
น่าติดมากครับปิ๊บ
The moment, breathing in nice and slow. The windows all rolled down, and a favorite song
หล่อมาก ครับ
อืม
coming over that radio.
นี่ได้มั่นใจแน่ใจแล้วก็
I thought this
ขันให้แน่นเลยนะครับ
get here. Feels good to let go. Got the wind in my hair and a boy on my mind. Thinking about you is lonely business. Getting over that one day at a
เรียบร้อยครับเสร็จค่ำไปไหนครับ
ต้องถ่าย
And it's so warm inside.
อืม
You gave me too many days
โอเคครับสวยงาม
baby.
ไปติดแล้วนะครับร้านต่อแนะนำครับร้านต่อ เดี๋ยวพี่เขามีพิเศษให้ครับคุยส่วนตัวครับ
Ooh, time ain't the quickest healer, but I'm getting me back to me. I've heard you talk about us, and that's just your version of history. Well, that's okay, 'cause I can take it. I'm a grown-up girl, yeah. No, got a thousand tears behind me now, and a favorite song coming over that radio. I thought this day would never happen.